ไอ้แจ๊บ ไอ้แจ๊บ
ต่อเลย
ไอ้แจ๊บ
น้อง ต่อเลย
เอาบะหมี่พิเศษทุกอย่างแต่ราคาธรรมดาถุงนึงเฮีย
เพียง มึงหายไปไหนมาวะ
มึงอะแหละหาย ทั้งห้องเขาตามหามึงอยู่คนเดียวอะ นี่ไม่เล่นเฟซเล่นไลน์บ้างเลยเหรอ
กูมีแต่ไลน์ร้านว่ะเอาไว้คุยกับลูกค้า
งั้นมึงเอาไลน์ร้าน add กูมาดิจะได้เอาไว้คุยกัน
โอ้ย
ก่อนแลกไลน์อ่ะลวกบะหมี่ก่อนไหมน้องท้ายแถวยาวไปถึงหน้าตลาดนู่นแล้ว
ครับ พอแล้วมึง
แล้วนี่ตั้งแต่ม.6 มึงไม่เห็นติดต่อมาบ้างเลย งอนอะไรกูปะเนี่ย
กูจะงอนอะไรมึงวะ บ้าปะ อืม
กูสั่งเพิ่มดีกว่า
น้อง
งั้นเดี๋ยวเย็นนี้กูมาใหม่ละกันต้องออกมาซื้อกับข้าวให้ป๊า
อืม เจอกันมึง
มึงกลับมาอยู่บ้านนานยังอะ
เรียนจบกูก็กลับมาเลยอะ มึงอะ
กูกลับมา2 เดือนแล้ว แต่เดี๋ยวกูก็กลับกรุงเทพแล้วอะ รองานที่บริษัทรุ่นพี่อยู่
ช่วงนี้ก็เลยกลับมาขอข้าวบ้านกินก่อนว่างั้น
นี่ถ้าเป็นคนอื่นพูดนะกูตบไปแล้ว โคตรเกลียดเลยเวลาคนนู้นคนนี้ถามว่ากลับมาอยู่ที่บ้านทำไมอะ
ธรรมดาแหละมึงกูก็โดนถามบ่อย
แต่เป็นกูกูก็ถามนะ มึงจบวิศวะไอทีมาไม่ใช่หรอ ไม่น่าหางานยากนะ
ก็ตอนนั้นกูเรียนเพราะกูชอบไงแต่ที่กูกลับมาเพราะว่าการทำน้ำซุปให้อร่อยเหมือนแม่เป็นความฝันของกู
ว้าว มึงนี่เข้าใจพูดเนาะกูเอาบ้างดีกว่า ร้านล้างฟิล์มคือความใฝ่ฝันของเพียงค่ะ
นี่มึงคิดว่ากูพูดเล่นเหรอ
มึงไม่ได้พูดเล่นเหรอ เฮ้ย ทำไมความฝันมึงมันมินิมอลจังวะ
เฮ้ย